สวัสดีครับ เดินดงลงครัววันนี้มาแนะนำการจัดแสงสีของวิดีโอให้เหมือนกับเหล่ายูทูบเบอร์ช่องดังๆนะครับ ด้วยงบประมาณไม่ถึง 500 บาท จัดแล้วจะได้แบบนี้ครับ เป็นไงครับ แสงสีสดใสน่าติดตามไหมครับ มาดูอุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ที่ส่องหน้าผมอยู่นี่นะครับ เขาเรียกว่า key light หรือ main light นะครับ เป็นไฟหลักที่จะส่องเข้าหาตัวเรานะครับ ตัวนี้เล็กๆน่ารัก ถ้าอยู่ใกล้มากแสงก็สว่างมากนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ หลักร้อยครับ หลักร้อย production ได้หลักล้านเลย <laughs> แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังฝั่งนี้ที่เห็นเป็นแถบสีเขียวๆน้ำเงินนี่นะครับ เปลี่ยนสีได้ด้วย ก็เป็นไฟเส้น LED นะครับ ไฟเส้น LED เสียบปลั๊ก ปรับโหมดสีต่างๆได้ด้วยนะครับ ราคาประหยัดครับผม เหมือนกันกับสีม่วงฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นหลอด LED นะครับ เข้ามาเสียบ ปรับได้ด้วยรีโมทครับ production แค่นี้ไม่เกิน 500 บาท แล้วเราก็จะได้ production สวยงามแสงสีสว่างน่าติดตาม มีเทคนิคอะไรใหม่ๆ ผมจะมาแนะนำนะครับ ในช่องเดินดงลงครัวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ